The fourth fight of tonight between Thailand and Ukraine. Let's give it up for Ruslana Vynivska from Ukraine.
รถถังยูเครนครับสาวคนนี้ ดุดันครับประสบการณ์
At 25 years of age with a record of 25 wins หน่วยก้านดีนะฝีมือระดับแชมป์ยุโรป
นี่ระดับสาวสิงห์ก็ ดวลมาแล้วครับนี่คือ รุสลาน่าวีเนียฟสกาครับ
กระดูกมวยแข็งแกร่งฟิตซ้อมมาเต็มร้อยฮะ ระวังศอกให้ดีฮะสำหรับสาวคนนี้ และสำหรับคู่ต่อสู้ของเธอนะครับ ในมุมแดงจากนนทบุรี ขวัญข้าวแจ็คกี้เยี่ยม
เจ้าของฉายารถถังเมืองนนท์ครับ
นี่นะรถถังเมืองนนท์อายุ 16 ปีครับชนะมาแล้ว
นี่คือขวัญข้าวแจ็คกี้ยิม
23 ครั้งครับหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับผมเคยคว้า
นักชกวัย 16 ปีครับจากนนทบุรี
เคยดวลกับชาวต่างชาติมาเยอะนะฮะ และเป็นแชมป์ประเทศไทยซะด้วยอนาคตไกลครับสาวคนนี้
แม่ต่อยทีไรนี่วันจันทร์นี่ยืนหน้าเสาธงให้เพื่อนๆสดุดีทุกครั้งเลยครับ
160 กับ 167 ครับสาวยูเครนสูงกว่า 7 เซนติเมตรครับ 56.5 กิโลกรัม อายุต่างกันนะครับ 9 ปีครับรุสลาน่าเบญจเพสขวัญข้าว 16 ครับ อ่ะ ยกแรกครับ เป็นไข่เดินเข้าหาครับขวัญข้าวก็ไม่ถอยครับรุสลาน่าก็ไม่ถอยเหมือนกัน
อยู่บนเวทีนี่ไม่เคยเห็นแกยิ้มเลยนะครับรุสลาน่าครับตีหน้ายักษ์ตลอด
ข้าวหมัดสวนเข่าครับ
คนละแข้งครับ ฮุกซ้ายมา
เจอศอกสวนสิครับ
รุสลาน่าได้ลอยนิดๆนะครับ7 เซนติเมตร โอ้โหลูกหนักต้องแบบนี้ครับขวัญข้าวครับเตะแต่ละทีนี่บิดสะโพกมาช่วยด้วย
โอ้แล้วจะหยุดรุสลาน่าได้ไหมล่ะครับ <laughs> ก็ นี่ก็เดินชนเหมือนกันนะรุสลาน่าครับเสียบสวน ต่อยลำตัวขึ้นบน โอ้ถือว่าใกล้เคียงแล้วครับขวัญข้าวนี่ถือว่าสู้ได้ดีเลยครับ โอ้มีเข่ามาแจมครับรุสลาน่า งัดศอกอีก แข้งขวา
โอ้โหหมัดขวาดีเลยครับ แทงเข่าซ้ายโอ้แข้งขวามา โอ้โต้กันทีต่อทีคำต่อคำเลยครับ
โอ้เน้นกันแบบหนักๆแรงๆเลยครับคู่นี้ครับ
อาวุธทันกันเลยครับ แข้งเจอแข้งเข่าเจอเข่าหมัดเจอหมัด
ถีบครับรุสลาน่า ขวัญข้าวก็กระแทกแยบซ้ายไปครับอ่ะซ้ายหมัด 1-2 ตามด้วยแข้งเจอแข้งขวาสวน โอ้มีงัดศอกอีกครับรุสลาน่า
แทงเข่าซ้ายครับแทงแบบ ไม่ต้องคีบเลยครับ1-2ครับเจอหมัดของขวัญข้าวครับแย็บซ้ายดีครับ
โอ้ หมัดดีครับขวัญข้าว
ต่อยได้นี่มันก็กำลังใจมันก็เริ่มจะมาแล้วครับ ขวาหลังยังไม่ถึงครับรุสนาโอ้แข้งขวาดีครับ ต้องบังดีๆเลยนะครับขวัญข้าวโอ้โหลูกนี้ก็เตะคืน
อ้าวโดนแข้งขวาของรุสลาน่าเหมือนกัน
โอ้คู่นี้นี่ดูกันปลายๆนี่น่าจะสนุกแน่นอนครับนี่ขนาดยกแรก้
โอ ยศอกกลับครับรุสลาน่า ดีว่าไปติดท่อนแขนครับอ่ะ แลกหมัดกันต่อครับ สับล่างขวัญข้าว
Footwork ดีนะครับ
แข้งขวาครับเจอหมัดซ้ายสวน หมดยกแรกครับโอ้สูสีเลยครับ สาวมัธยมครับ นี่ครับหมัดขวาของขวัญข้าวครับทำเอาผวาไปเลยเหมือนกันครับรุสลาน่าครับ
โอ้โหลูกนี้ต่อยเต็มสันหมัดเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับรุซาน่า
ขวานี่ก็โดนครับ นี่หลุดแต่โดนครับ แข้งขวาโดนไปปลายครับแม่ ศอกกลับจังหวะนี้แม่ติดท่อนแขนครับ
ยกที่2ครับ ลุยกันต่อกับเด็ดมวยเดือดครับรถถังจาก2ประเทศครับรถถังไทยขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมรถถังยูเครนรุสลาน่าวิเนฟสกาครับ
เปิดมาก็ก้าวเสียบก้าวเสียบเอาเลยครับรุสลาน่าครับเดินเลยครับ โอ้ขวัญข้าวต้องระวังดีๆตั้งรับดีๆครับ
แข่งขวาดีครับรุสลาน่า เสียจังหวะไปนิดนึงครับขวัญข้าว โอ้ดูเหมือนว่าจังหวะอาวุธนี้จะเร็วกว่าแล้วครับรุสลาน่าครับ
โอ้ยมีงัดศอกอีก แข้งขวาไม่ต้องตบครับขวัญข้าวเดี๋ยวรุสลาน่าเขาเตะแน่ครับ
โอ้แล้วก็มาเรื่อยๆเลยครับตามคำเชื้อเชิญเลยครับ
ไม่ต้องเชิญครับรุสลาน่าบอกเดี๋ยวพี่จัดให้น้อง โอ้ยต่อยลำตัว แข้งซ้ายขวัญข้าวก็พยายามจะ เอาคืนเหมือนกันนะครับ แต่ เหมือนว่ารุสลาน่าเนี่ยจะมาทีกว่าครับโอ้ดูก้าวแล้วเสียบเลยครับ
โอ้ทำได้ดีจริงครับลูกก้าวและเสียบครับไม่ต้องคีบไม่ต้องจับอะไรทั้งนั้นครับเข้ามาครับเสียบอีกแล้ว หมัดขวา 1-2 โอ้แล้วมาแล้วมันมาต่อเนื่องเลยครับมันเหมือนเพลงเมดเล่เลยครับ ไม่มีชะงักไม่มีหยุด เข้ามาครับเสียบไปแล้วครับเข่าซ้าย เดินหน้าเข้าไปครับเตะซ้ายขวัญข้าวโต้แข้งขวามาโดนหมัดขวาของลุซาน่า
โอ้ขวัญข้าวรถถังไปรถถอยแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้แล้วมัวแต่ไปท้าไปตบยั่วเลยครับไม่ต้องทำเลยครับ
กลายเป็นรุสลาน่าโอ
โอ้โหถีบห้น้าอีก
ยอ่ะ ตั้งหลักได้หรือยังขวัญข้าว โอ้ยกนี้กลายเป็นรุสลาน่าเดินชนครับเอาเสียบเสียบ เสียบอีก โอ้
โอ้ยเอา
อ้าวยังดียังมีหมัดคอยโต้ครับขวัญข้าว หมัดซ้ายคอยสกัดเอาไว้ครับโอ้แต่สกัดยังไม่อยู่ครับเอาโดนศอกอีก เอาไม่มีหมัดขวาสวน โอ้เจอหมัดขวารุสลาน่าหน้าหงายอีก
แข่งสายดีครับโดนหมัดของขวัญข้าวบ้างครับ
โอ้ยเลือดกำดาวทะลักซะแล้วครับขวัญข้าว อ่ะอยากมีแข้งคอยโต้ครับขวัญข้าว โอกาสจะบดให้อยู่เลยครับรุสลาน่า
โอ้แล้วแข้งนี้เตะแต่ละทีนี่ถึงตัวตลอดครับนี่นะครับแข้งขวายาวๆครับ
โอ้ยหมัดขวา อ่ะโดนของซ้ายของขวัญข้าวเหมือนกันครับรุสลาน่า
หมัด 1-2 ครับโอ้เข่ามาแล้วครับโอ้ปั๊มเข่าครับ 1-2 เลือดกำเดาทะลักเลยครับขวัญข้าวครับ
โอ้โหช่วงท้ายแล้วครับปลายยก2หมัด 1-2 รุสลาน่าหมดยก2ครับ โอ้เลือดเปรอะเลยครับขวัญข้าว อ่ะยังดีอยู่ครับยังสู้อยู่ครับ ดูภาพช้าครับ
โอ้โหโดนนี่น้ำกระจายเลยครับ
นี่ครับจังหวะก้าวแล้วเสียบนะครับไม่ต้องคีบเลยครับรุสลาน่าทำดีมากครับ นี่เป็นจังหวะแรกแข้งกันครับ งัดศอกสับพับนอกคนละที หมัด 1-2 ครับ
ดูครับเกี่ยวไว้แล้วก็คืนหมัดขวาครับโดนเต็มๆครับ ถีบตรงนี้เข้าซอกคอครับ
กดขวาก็ขวาคืนหน้าหงายไปทั้งคู่ครับ อ่ะยกที่3ยกตัดสินครับจะไปทางไหนครับ รถถังชนกันครับรถถังยูเครนกับรถถังเมืองนนท์ก้าวคีบเสียบเลยครับรุสลาน่า
โอ้ยิ่งต่อยนี่ตัวยิ่งพองยิ่งใหญ่ครับรุสลาน่าครับ เดินเข้ามาครับกดหมัดขวาเข่าขวาโอ้โหตีหน้ายักษ์เข้าหาอีกแล้วครับ ขวัญข้าวโดนหมัดยับซ้ายตีขวาไม่โดน โอ้กลายเป็นนี่ออกขวัญข้าวออกวุธเข้าใส่รุสลาน่านี่ไม่มีสะเทือนเลยครับนี่ครับตีอีกแล้วครับเข้ามาถึงตัว
โอ้พอชวนทะเลาะวงในนี่ก็แหมดูจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆครับรุสลาน่าขวัญข้าวมีหมัดดักเนี่ยสวยครับ โอ้แต่วงในเข่านี่รุสลาน่าเหมือนจะเร็วกว่าหน่อยครับ
โอ้โหให้ต่อย5ยก6ยกนี่น่าจะยังเหลือเฟือเลยครับแรงของรุสลาน่าครับหมัด 1-2 เข้าเต็มๆอีกแล้ว
หมัด โอ้โหแกเดินตลอดไม่มีหยุดจริงครับรุสลาน่าครับไปกินอะไรมาครับโอ้เรี่ยวแรงมหาศาล
แต่ว่าขวัญข้าวนี่ก็ใจสู้เหลือเกินนะครับยังไม่มีความ ย่อท้อครับยังไม่ยอมแพ้ครับเอาโดนแข้งซ้ายของรุสลาน่าอีกแล้ว เข้าไปครับงัดศอกโอ้โหแยบซ้ายเข้าหน้าเต็มๆเตะขวาหลุดครับรุสลาน่าแม่แต่ขวัญข้าวก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับสวนหมัดขวามาท้าอีกแล้วครับท้าอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โดนแข้งซ้ายไปครับ
แม่ท้าแล้วไม่เข็ดครับก็โดนนะครับไม่ต้องท้าครับ พยายามจะสับล่างสู้ครับขวัญข้าว เปลี่ยนยุทธวิธีโอ้โหหมัด 1-2 รุสลาน่าหน้าหงายไปอีกครับขวัญข้าว
1-2ครับเต็มๆเอาแข้งซ้ายมาอีก
โอ้โหต้องยอมรับหัวจิตหัวใจเลยครับเด็กอายุ16อะครับ กัดฟันยืนสวนแบบทีต่อทีครับ เอาเดินหาบ้างครับขวัญข้าว
เหลือประมาณนาทีเศษๆครับ
คนละแข้ง ขยับหัวซ้ายครับ
โอ้ยังดึงตัวหลบได้นะครับรุสลาน่าครับเตะขวาหลุดอีกแล้ว
เริ่มหลุดบ้างแล้วรุลาน่า
โอ้เลือดกำเดาก็ทะลักเหมือนกันครับ
โอ้โหไม่ได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับต่างฝ่ายต่างมีเลือดกำเดาแล้วครับ
เข่าซ้ายดีครับ
โอ้ขวัญข้าวเองก็โอ้ โดนอีกแล้ว
โอ้โห นี่ผู้หญิงต่อยกันนะครับต้องเรียนย้ำนะครับ
โอ้โหต่อยกันไม่มีหยุดจริงๆครับคู่นี้
โอ้เอาแข้งขวาดีครับขวัญข้าวครับ เหมือนจะซึมกลับมาคึกอีกครั้งครับรุสลาน่าครับ เข้ามาครับเตะซ้ายเตะซ้าย ถีบขวายันไว้
แข
เข้ามา
้งซ้ายหน้ากันนี้ออกแล้วทำผลงานได้ดีนะครับรุสลาก้าวแล้วเสียบขวา โอ้ตามด้วยแข้งซ้ายอีก แข้งซ้ายแข้งซ้ายอีก
โอ้ซ้ายผ่านตลอดเลยครับรุสลาน่าครับจิ้มขวาลำตัวหมดยกสุดท้ายครับ
โอ้สุดๆครับโอ้หัวใจหน้ากราบทั้งคู่ครับ โอ้ขวัญข้าวเองก็โอ้โหอายุ16แต่ต่อยได้ขนาดนี้นี่สุดยอดแล้วดูภาพช้าครับนี่ครับ โดนหมัดขวาของรุสลาน่าครับ
นี่ครับวงในครับโอ้ซอยถี่ยิบเลยครับเข่าของรุสลาน่า นี่บัตร 1-2 นะครับ
เนี่ยครับซ้ายหน้าของขวัญข้าวก็ทำได้ดีครับจังหวะนี้สลับกันเตะพับนอกกันคนละทีครับ แลกกันคนละแข้งครับ
ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้ว And your winner goes to the blue corner.
แล้วก็เป็นสาวยูเครนครับลุสลาน่าครับได้เปรียบเรื่องขยันครับเดินชนตลอดครับแหมเฉือนเข้าป้ายไปครับโอ้สุดระทึกใจครับ